What the fuck ผมโดนแบนไลฟ์สด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามันก็ YouTube ก็ได้แจ้งเตือนมาเนี่ยครับ แจ้งเตือนอันนี้มา ใช่ครับ โดนลบไลฟ์โอ้โห เจ็บใจเลยครับ ทำแล้วก็ผมลองไปศึกษาดู คือผมทำอะไรผิดอ่ะ มันบอกว่าหน้าผมคล้ายเด็กอายุ 13 ปี ต้องมีผู้ปกครองมาคอยดูเวลาไลฟ์ผมนี่แบบฮะมันคืออะไรอ่ะ คือเหตุผลมันค่อนข้างที่จะไร้สาระนิดหนึ่งมัน ก็เดี๋ยววันนี้มันต้องรออีก 24 ชั่วโมงครับ เพราะผมยื่นอุทธรณ์แล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านแล้ว ก็ 24 ชั่วโมงนี้ไม่รู้ว่ามันจะไลฟ์ได้อยู่ไหมก็ เครียดเลย อันนี้ก็เป็นคลิปมาตัดต่อเล่นๆแล้วกันนะว่าแม่งโดนแบนไลฟ์สดเศร้าเลยเฮ้ยเหตุผลไร้สาระจริงๆครับทุกคน Let's go เจอกัน อัปเดตตอนนี้นะครับ เท่าที่ผมลองไปศึกษามาเหมือนมันต้องรออีก1อาทิตย์ ไม่รู้ว่าถ้า1อาทิตย์นี้ยังไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วทุกคนคือเราต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรมนะ เดี๋ยวให้ช่วงเวลามันตัดสินแล้วกันนะทุกคน ฝากติดตามผลงาน YouTube Short เรื่อยๆนะครับ บ๊ายบาย